สวัสดีครับ วันนี้มาลัดเลาะแถวถนนคลองลำเจียกไปรามอินทรานะครับ ปกติจะมารามอินทราหรือว่านากลับบ้านนะในวันทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะ ถนนเส้นนี้จะไม่เคยเข้ามาเลยนะครับ คือจะผ่านไปเลย แต่วันนี้เนี่ย ขอเข้ามา เอาคอนเทนต์นิดนึงนะครับเผื่อว่าที่จะได้ลงให้ อ่า เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่หรือว่าท่านผู้ชมหลายๆคนได้เข้ามาดูกันนะครับ สำหรับถนนคลองลำเจียกนี่มันอยู่ตรงไหนก็คือมันจะแวะเข้ามา หลังจากผ่านเลียบด่วนรามอินทรานะครับ ก็จะ คิดว่าน่าจะจะประมาณสักไม่ถึงประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละฮะประมาณห้าร้อยเมตรไม่ถึง ไม่ถึงแปดร้อย ห้าถึงแปดร้อยนี่นะฮะได้ กะกะเอานะครับ ก็จะถึงที่แวะตรงนี้ที่เลี้ยวเข้ามาก็เป็นถนนคลองลำเจียกนะครับ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ เกิดมาตั้งนานนี้จนเลยคลองลำเจียกมา จนจะถึง นวลจันทร์นะครับ โอเค ชมกันต่อครับ ในส่วนของถนน นวลจันทร์คลองลำเจียกนะก็จะจะผ่านนวลจันทร์แล้วก็ทะลุเข้ามาบนเส้นทาง ที่จะไปรามอินทรานะครับ อันนี้จะเป็นทางใหม่นะครับ ลัดเลาะ ก็คือนวลจันทร์ก็ได้ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็ จะขึ้นสะพานนะครับ ข้าม ถนนนวมินทร์นะครับ ตรงนี้ ครับ ก็ขึ้นสะพานข้ามถนนนวมินทร์ช่วงนี้แต่ก่อนนี่ก็ ก็จะเป็นพวกหมู่บ้านหรือว่าทำไร่ทำนา ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะ หมู่บ้านจัดสรรจะซื้อเขาไปทำ ที่อยู่อาศัยนะครับ ครับ อันนี้ให้ดู ข้ามสะพาน นวมินทร์นะครับ ข้างล่างเป็นถนนนวมินทร์ก็จะมาลง ตรง แถวนวลจันทร์นะครับ แล้วก็ก็จะขึ้นสะพานต่างระดับไปรามอินทราเลยนะครับอันนี้จะไปแวะคม ไม่ใช่กมสิ จะไปแวะรามอินทราซอยห้าสิบแปดนะครับ ครับ ครับรับชมกันต่อนะครับ มาถึงช่วงนี้เนี่ย บางซอยเขาก็จะเขียนป้ายว่าซอยนวลจันทร์อยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของชื่อถนนนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ต้องขออภัยเพราะว่า มีหน้าที่คือเวลาขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะขับรถอย่างเดียวก็ ไม่ได้สังเกตอะไรมากนักนะครับ ก็เคยเห็นสังเกตก็อย่าง มีบางซอยเขาเขียนบอกว่าซอยนวลจันทร์นะครับ ครับ อันนี้ตรงนี้เนี่ยในฝั่งขวามือนี้จะเลี้ยวเข้าไปทางสำนักงานเขตคันนายาวนะครับ ก็ในส่วนตัวก็มาทำ ธุระกับทางอำเภอ อยู่เรื่อยๆนะครับ ครับ อันนี้ถึงจะถึงรามอินทรานะครับ แต่ว่าในส่วนของ การเดินทางวันนี้เนี่ย เอ่อเผลอนะครับ มาเลนผิดก็เลยจะต้องไปลง ถนนรามอินทราแล้วก็ถึงจะกลับรถอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า ในส่วนของที่ว่ามันขึ้นสะพานแล้วก็ให้เลี้ยวลงไปรามอินทราถนนรามอินทรา แล้วจะเข้า รามอินทราซอยห้าสิบแปดเลยก็มีนะครับแต่ว่าในส่วนตัวของแอดเองเนี่ย ขึ้นเลนผิดนะครับก็เลยจะต้องลง ไปก่อนนะครับแล้วค่อยกลับไปนะครับ เนี่ยก็คือ สะพานหรือว่าถนนตรงนี้นี่ก็จะไปลง รามอินทราที่จะ เลยไปถึงนวมินทร์สวนสยามนะครับตรงนี้เพราะว่า อย่างที่เคยเกริ่นไว้นะครับช่วงต้นเนี่ย คือลงขึ้นผิดนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เส้นนี้มันจะมีอีกเส้นหนึ่งที่ว่ามันจะเขียนป้ายไว้เลยนะครับว่ารามอินทราแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์ แต่พอเรามาขึ้นผิดก็ต้องไปกลับรถนะครับตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่เลยนะครับ อันนี้จะไปลง ถนนรามอินทรามุ่งหน้าไป ทางสวนสยามนะครับแล้วก็มิน มีนบุรีนะครับ ในส่วนของถึงตรงนี้ ก็จะต้องกลับรถอันนี้เป็นสถานีรถไฟสายสีชมพู สถานีวงแหวนรามอินทรานะครับ ไปกลับรถตรง สถานีโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับ หรือว่าสวนสยามเนี่ยก็ผ่านเข้ามาแล้วก็ มาตัดถึงตรงรามอินทราเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปจุดตามจุดมุ่งหมายนะครับรามอินทราซอยห้าสิบแปดนะครับ ตรงนี้ที่เห็น ข้างบนเนี่ยเป็นถนน กาญจนาภิเษกนะครับคือจะไปพวกเลียบด่วนพวกไปทางด่วนทาง ลัดทางอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับตรงนี้เนี่ย ซึ่งตรงนี้ถือเลยนะครับเลยแฟชั่นไอแลนด์มาเรียบร้อยแล้วก็จะ เจอถนนตรงนี้นะครับ สำหรับคลิป จาก ถนนคลองลำเจียก มาถนนรามอินทรานะครับเพื่อที่จะเข้าซอยห้าสิบแปด เข้าไปในบ้านนะครับอันนี้จะเป็น คลิปแนวส่วนตัวหน่อยนะครับแต่ว่า อยากจะเปิดเปิดเป็นสาธารณะรับชมด้วยกันนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขาดตกบกพร่องยังไงขออภัยด้วยครับ โชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ